เจอแล้วครับอึ่งหนึ่งตัวครับ เห็นไหมครับ โอ้โห อึ่งเผา อึ่งกระโดนแล้วครับตัวใหญ่อยู่ครับ ไปครับ นี่ครับโดดยอบยอบอยู่พุ่นครับอีกหนึ่งตัวโอ้โห เห็นไหมครับ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ใครเลยครับ ไป โอ้ ดูครับ ทางน้ำไหลลงครับอีกหนึ่งตัวครับ โอ้ โดนมีตัวใหญ่เลย เห็นไหมครับ โอ้ยบิ๊กบิ๊กเลย รุ่นรุ่นรุ่นวันนี้เละเละเละ ฝนตกแรง เห็นไหมครับ โอ้ยไข่เต็มท้องเลยอีกแล้วครับตัวนึงครับ นี่ อันนี้อึ่งไม่แดงครับ ตัวเล็กนิดนึงไอ้ สะสมไปเรื่อยๆครับ ขึ้นมาหาเลยครับ มาจากคลองน้ำนะครับ ว่าผมได้2-3 ตัวแล้ว ได้ยินเสียงมันร้องเห็นไหมครับ มีตัวใหญ่กับไข่เลยครับ ไข่เต็มท้องเลยคือกระโดน มันกระโดนเลยนี่ตัวใหญ่ เห็นไหมครับเอ้ย อัศจรรย์ ไข่เต็มท้องเลย มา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 ด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้อึ่งไม่แดงครับ นี่ ไปครับ โอ้ยคือวันนี้ เห็นไหมครับ โอ้มีตัวใหญ่จริงๆวันนี้ พระ ครับตัวนี้ ครับ เห็นแต่หัว ตัวนี้อึ่งไม่แดงครับ ตัวใหญ่อยู่ ไป โอ้อันนี้อึ่งกระโดน คืออยู่นี่ เห็นไหมครับ โอ้ อึ่งกระโดน วันนี้อึ่งกระโดนออกหลาย คุบกันเลย อ๋อ ไอ้ใส่ถุงก่อน โอ้โหปลากันระวังนะครับ มันกี่ออกมันก็เนี่ย เจออีกแล้วครับ ว้าวตัวนี้ ใหญ่ๆไข่เต็มท้องเลย เห็นไหมครับ ไข่ โอ้ นี่ตัวใหญ่ นี่ครับ อยู่ใต้เรืออีก เห็นไหมครับ มือแดง โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไข่เต็มท้อง กลางเดินเลย เห็นไหมครับ โอ้ ใหญ่จริง โดน อยู่ในน้ำครับโอ้กำลังโผล่ขึ้นจากขี้ตะกั่ว สวดเลย ครับ กำลังขึ้นมาจากฟองน้ำ โอ้ ใหญ่ๆไข่เต็มท้อง โอ้นี่ตัวนึงไม่แดง สองตัวเลย หลุดกันไปนู่นอีกตัวนึง โอ้ แดงแดง นี่ อยู่ริมน้ำ โอ้ เต็มท้องเลย ลอยอยู่ข้างน้ำครับ ขึ้นมาในน้ำ โอ้ย ไม่แดง โอ้ ใหญ่ไข่เต็มท้องเลย ข้างน้ำ ฝนต่ำไหมครับ นี่ครับ งอยอยู่ข้างคลองครับล้อหมูล้อลอง ฝนต่ำมาอีกดิ เลยมัน อีกตัวนึง ไป เห็นแต่ตา เห็นตาแดงๆ ไม่แดง โอ้มันก็มีอีก มีอีก โอ้ ตาแดงๆตาแดงๆลงมาลงมาหมู นี่นะครับเอ้ยฝนต่ำอีกออกเรื่อยๆครับ ไม่แดง ใหญ่ๆไข่เต็มท้องทั้งนั้นเลยครับพอได้ต้มครับ พอได้ต้มครับ